สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำกิจกรรมบนหน้าเว็บไซต์กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำครับโดยกิจกรรมนี้นะครับเปิดให้นักเดินทางที่มีแรงผจญภัยตั้งแต่เลเวล 10 ขึ้นไปได้ทำกัน แต่ว่าจะต้องเน้นย้ำนะครับว่ากิจกรรมนี้เปิดให้ทำกันตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2024 และกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ 26 พฤษภาคม 2024 นี้นะครับสำหรับนักเดินทางทั้งหลายนะครับต้องรีบเข้าไปทำกันหน่อยเพราะว่าของรางวัลในกิจกรรมนี้คือ 100 Primogem กันเลยทีเดียวนะครับและลิงก์กิจกรรมผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะสามารถกดเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือกดเข้าผ่านทาง HoYoLAB นะครับและก่อนที่จะไปทำกิจกรรมเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดซับช่องผมนี้เอาไว้ด้วยนะถ้าหากว่ากดไลค์กดซับกันแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ อย่างที่ทราบนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมบนหน้าเว็บไซต์เพราะฉะนั้นเมื่อกดเข้ามาในหน้าแรกแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินกันก่อนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยจะส่งเข้าไปยังกล่องจดหมายภายในตัวเกมฉะนั้นก็เช็ค ID กันให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็กดเพื่อเริ่มกิจกรรมกันได้เลยหลังจากเข้ามานะครับก็จะมีการแนะนำกิจกรรมนิดหน่อยนะครับโดยนักเดินทางนั้นจำเป็นจะต้องมาทำภารกิจในตัวเกมบางอย่างมาก่อนเช่นการล็อกอินเข้าเกมการใช้ Original Resin 40 เมตรเป็นต้นเพื่อเอาภารกิจเหล่านี้นะครับมาแลกเป็นชิ้นส่วนของรูปภาพที่ขาดหายไปนั่นเองครับ โดยทั้งหมดนะครับจะมี 3 รูปภาพ รูปภาพละ 2 ชิ้นส่วนที่หายไปดังนั้นเราจำเป็นต้องทำภารกิจอย่างน้อย 6 ภารกิจเพื่อเอามาแลกชิ้นส่วนของภาพ 6 ชิ้นด้วยกันนะครับทั้งหมด 3 ภาพนี้จะได้รับของรางวัลเป็น 40 Primogem ส่วนอีก 60 Primogem นั้นนะครับนักเดินทางจำเป็นต้องเรียกรวมพลเพื่อนๆนักเดินทางอย่างน้อย1คนที่ไม่ได้ล็อกอิน Genshin Impact ภายใน 14 วันที่ผ่านมาหรือจะได้รับ 60 Primogem ก็ต่อเมื่อเพื่อนผูกบัญชีรหัสรวมพลของเราโดยเพื่อนคนนั้นนะครับจะต้องทำการล็อกอิน Genshin Impact และผ่าน dungeon สำเร็จ 2 ครั้งด้วยนะครับในส่วนนี้ถ้าใครมี 2 ID ก็จะง่ายหน่อยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องแชร์รหัสไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆและก็รอให้คนมาช่วยนั่นเองครับ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดนี้แล้วนะครับของรางวัลทั้ง 100 Primogem นี้ก็จะถูกส่งมายังตัวเกม Genshin Impact ที่นักเดินทางได้ล็อกอินไว้ตั้งแต่แรกนะครับเข้าเกมไปแล้วก็กดรับของรางวัลกันได้เลยนะ อย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมนี้สิ้นสุดลงในวันที่ 26 พฤษภาคม 2024 นี้เท่านั้นนะครับช้าอดพลาด 100 Primogem กันนะ หากว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดซับช่องผมไว้ด้วยครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆอย่างนี้สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ